ต้องขอเวลาท่านอธิบดีกับ
ผมอัจฉริยะ
ผู้แทนรัฐมนตรีสักครู่นะฮะเชิญครับ
ผมอัจฉริยะนะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็กราบเรียนท่านอธิบดี DSI นะครับแล้วก็ท่านสมบูรณ์ นะครับที่เป็นตัวแทนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และพี่ยักษ์นะครับ คดีนี้นะครับผมร้องทั้งหมดเนี่ย เป็นสองส่วน ส่วนแรกคือท่านร้องท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เรื่องขอให้มีการแก้ไขคำฟ้อง ซึ่งตามกฎหมายสามารถทำได้ หากที่ศาล นะครับยังไม่มีคำพิพากษาชั้นต้นนะครับออกมา ในคดีหลักที่ศาลจังหวัดนนทบุรี โดยอำนาจของอัยการสูงสุดอันนี้นะครับ ประเด็นต่อมานะครับซึ่งอันนี้ท่านรัฐมนตรีได้มีคำสั่งให้วิยักษ์ทำแล้วคือการตรวจสอบนะครับประเด็นต่อมาผมได้มีการร้องเป็นคดีเลยนะครับแต่ว่าเป็นคดีสืบสวนสอบสวนที่เกี่ยวกับเจ้าที่รัฐนะครับหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีที่มีการเชื่อว่าสอนในทางไม่สุจริตนะครับก็คือกล่าวหาเจ้าหน้าที่นั่นแหละนะครับ ในคดีนี้ทั้งหมดนะครับรวมทั้งคนบนเรือทั้งพยานบุคคลต่างๆโดยขอให้สืบสวนสอบสวนประเด็นของผมคือ ในขณะนี้ นะครับถ้าตราบใดก็ตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย ยังไม่ให้อำนาจพิยักษ์ในการ รับเลขสืบสวนนะครับ เราก็ บอกได้เลยว่าก็เหมือนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษยังไม่มีอำนาจ จะไปเรียกนายก๊อฟลูกของตำรวจนะครับหรือที่เป็นตำรวจเนี่ยนะครับไปยืมเรือของอู่เก็บเรือเนี่ยแห่งหนึ่งในวันที่เกิดเหตุเนี่ย DSI ก็ไม่สามารถเรียกมาสอบได้นะครับหรือเราจะให้ไปสอบนะครับเกี่ยวกับข้อมูลโทรศัพท์ซึ่งตำรวจเนี่ยไม่เอาเข้าสำนวนเนี่ยนะครับ DSI ก็ทำไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยนะครับผมเชื่อมั่นมาตลอดว่า ทีมนี้เป็นทีมที่ผมหวังที่สุดนะครับว่าก่อนที่ผมจะวางมืออำลาจากการเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับและจะทำคดีแตงโมเป็นคดีสุดท้ายในชีวิตผมเนี่ยที่ทำมามากกว่า15 ปีเนี่ย ก็จะเลิกละไม่อยากทำแล้วนะเพราะว่าเราเบื่อความเป็นยุติธรรมของประเทศไทยที่ตำรวจเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นตำรวจที่รับใช้พี่น้องประชาชนนะครับคดีแตงโมเนี่ยเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึงทุกวันนี้57 ปีนะครับมีคดีที่มีธงตั้งไว้ตั้งแต่เป็นคดีประมาท เรามีหลักฐานสำคัญที่เราสามารถชี้ชัดได้เลยว่าน้องแตงโมเนี่ย ถูกหายไปตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มกว่าแล้วก็ไม่ได้อยู่บนเรือเนี่ยนะครับในเวลาที่ตำรวจกล่าวอ้างนะครับว่าน้องแตงโมเนี่ยมีนายแซนเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือในเวลา 22.32 เนี่ยกล้องวงจรปิดก็สามารถชี้ชัดได้ว่าไม่มีนายแซนกับน้องแตงโมเนี่ยนะครับอยู่ตรงท้ายเรือแล้วก็ 22.34.10 เนี่ยที่ตำรวจกล่าวอ้างว่าน้องแตงโมพลัดตกเรือเนี่ยตำรวจที่ทำกล้องวงจรปิดเนี่ยไปเบิกความที่ศาลอาญานะครับว่า
ช่วยแชร์หน่อยค่ะช่วยแชร์หน่อยค่ะ
ไม่เห็น น้องแตงโมตกเรือ เมื่อไหร่นะครับ นี่ขนาดตำรวจทำคดีนะครับเขายังไปเบิกความต่อศาลเลยว่าไม่เห็นน้องแตงโมตกเรือเมื่อไหร่ แล้วผมถามว่าวันนี้นี่ไม่ใช่หลัก